และรางวัลแรกในหมวดนี้นะคะเป็นรางวัล สองพันยี่สิบ Single Clinic นะคะ The Thailand Top Achiever for Ultherapy Transducer นะคะ ได้แก่ Doctor Tony Medical Center ค่ะ
ก็สำหรับคนไข้นะครับที่มาใช้บริการนะครับ ก็อยากขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจ Doctor Tony นะครับจนเรานะครับได้รับรางวัล Top ทรี ของประเทศนะครับ สัญญานะครับว่าจะดูแลคนไข้ทุกคนนะให้ดีที่สุดเลยแล้วครับ